สวนเริ่มโล่งแล้วนะคะ เริ่มหายไปทีละอย่างทีละอย่าง ดูใบตอง เดี๋ยวเราจะตัดใบตอง ทำเมนูอะไรดีนะ เพราะว่าเดี๋ยว มันก็จะแห้งหมดนะคะ ดอกไม้เราก็เลยไปถึงถนน ผักชีที่หว่านนะคะ ออกแล้วนะคะทุกคน หว่านแบบทิ้งๆตรงนี้ อะไรมาดี นี่ตัดเรียบร้อย ตัดผักบุ้งทิ้ง ถอนกะเพราโหระพานะคะ แล้วเดี๋ยวขุดอันนี้ ขุดต้นนั้น มาดิ มาดิ มาเอ ให้มารีมาเล่นในสวนดีนะ งูจะได้ไม่มีทุกคน เดี๋ยวต้นไม้บางอันเนี่ย เราก็จะถอนเพราะว่า อันนี้ต้นมะหลอดเด้อทุกคนเด้อ ต้นมะหลอด ที่ หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องเอายามาฉีดนะ แมลงกิน เดี๋ยวถอนต้นอันนี้ออกนะ รอให้มันโตอีกนิดนึงก่อน ดอกไม้ในสวนเราบานแล้วนะทุกคน ไม่ได้หยุดงานดูดิ งานเยอะ สวนก็ รก นี่ อันนี้เมื่อกี้บอกให้แม่ย่ามาเก็บใบตำลึงไปใส่มิโซะซุป แมลงปอ บอกแม่ย่าว่ามาเก็บใบตำลึงเนี่ยไปใส่ซุปมันบำรุงสายตา โอ้แกบอกก็เลยบอกมันไม่มีกลิ่นแล้วมันให้รสชาติหวานนะคะ ซุปอร่อย แล้วก็เก็บมะระไปด้วย แม่บอกยังไม่ต้องถอนทิ้งนะ จะมาเก็บไปใส่ซุปทุกวันนะคะ ตอนนี้ ผักชีมันออกทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดสวน บัวหิมะ มะเขือ ดูว่ามะเขือ มันก็ยังออกดอกอยู่นะทุกคน <laughs> คุณแม่เขาบอกว่าอยากได้มะเขือ แต่ดูดิมะเขือ ปีนี้ ไม่ดีเลยทุกคน ปีที่แล้วนี่ดกมากนะ ปีนี้ไม่ดี พริกก็เต็มเลยเนี่ย ต้นหญ้าเต็มเลย พริก มันไม่มีเวลาทำให้เขาเนาะ มันก็เลยได้เท่านี้ ว้าย เธอคือใคร มาแอบอยู่ตรงนี้ มะเขือเนี่ย เก็บรื้อเสร็จแล้วก็เอาให้เพื่อนแจกเพื่อนกินนะทุกคนนะ ไซโยเต้เราก็ไม่รอลูกมันหรอก เดี๋ยวเราจะเก็บใบมันไปผัด แล้วก็รื้อเลย หนอนเยอะ คนไม่ไหว เก็บมะเขือ เราจะต้องเขียนเมนูนะ แกงมะเขือ <laughs> ซุปมะเขือนะ กินให้มัน1อาทิตย์ให้มันหาย ให้มันอิ่มไปเลยเนาะ มา ทีนี้จะถอนต้นกะเพรา ปึ๊บ ปีหน้าปลูกใหม่ นี่ ถอนต้นกะเพรา ปึ๊บ กะเพราโหระพา สุดยอด นี่ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 30 นะคะ 30 กันยา พรุ่งนี้ก็ 1 ตุลาแล้วนะคะ วันนี้เราก็ทำการรื้อสวนนะคะ ดูเห็นใบมะเขือเราไหมคะ ต้องรื้อออกหมดแล้ว เพราะว่าเขาไม่ไหวแล้วมันหนาวนะคะ อากาศเริ่มเย็นกลางคืน 10 กว่าองศาเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนอนเยอะมากนะคะ ปีนี้ อันนี้จะเป็นไซโยเต้ ตอนแรกว่าจะรอให้ลูกเขาออก แต่ว่าหนอนค่ะ หนอนเยอะมาก เลยรื้อดีกว่า ไปซื้อกินเอา ก็เวลาเนี่ยค่ะ เข้าเดือนตุลานะคะ ผักที่หนูปลูก หนูเริ่มปลูก เริ่มนะคะ เริ่มก็คือเมษา เดือนเมษาเนาะ ก็เริ่มเพาะเมล็ดเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เริ่มปลูกก็เดือนหลังเมษานิดๆ ก็ตอนนี้ก็จะต้องรื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักนะคะ อย่างยอดไซโยเต้เนาะ ก็จะเก็บไปแกงส้ม แล้วก็พริกเดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บนะคะ มีเวลา 3 วันก่อนไปทำงาน เราก็จะต้องรื้อทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสวน วันนี้ก็ถ่ายคลิปไว้ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ วันนี้ก็วันที่ 30 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรื้อเสร็จแล้วก็จะลงคลิปให้ดู อันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีเห็นไหมคะ สังเกต โอ้โห หนอนเยอะมาก นี่คือมะเขือที่ถอนแล้วนะคะ มะเขือเหลือง เดี๋ยวจะเก็บเอาไปยำ วันนั้นยำอร่อยมากเลย นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะรื้อออก แล้วก็เก็บใบโหระพาแช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วก็ถอนทิ้งเลย พริกก็เหมือนกัน เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วก็จะถอนทิ้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนั้นก็รื้อหมดไปครึ่งสวนนะคะ ตรงนั้นก็เดี๋ยวก็ถอนทิ้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกผักชี ปลูกผักสลัดอะไรเงี้ยค่ะ สักแปลงเล็กๆมุมนั้นนะคะ ก็มีเวลาทำสวนเยอะ เดือนตุลาก็คือไม่ค่อยทำงานเยอะนะคะ ก็ทำสวน เมื่อวานก็รื้อมุมตรงต้นกล้วยทุกคนเห็นไหมคะ ตอนแรกจะมีดอกไม้แล้วก็รื้อทิ้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยเดี๋ยวเราก็เอาฟางข้าวมาคลุมตอนที่หนาวนะคะ แล้วตอนนี้มี 12 หน่อนะคะ กล้วยเนาะ อีก 5-6 ปีแถบตรงนี้คงเป็นต้นกล้วยหมดนะคะ ความตั้งใจก็จะขุดเอาหน่อนะคะมาปลูกแถบรอบบ้านเลยนะคะ รอบเป็นสวนกล้วยไปเลย จะให้ทุกคนดู นี่คือกะเพรา แต่ว่าเราก็ถอนทิ้งนะคะ ไม่เอาละ ปีนี้ทั้งอากาศไม่ดีหนอนก็เยอะงูก็เยอะ ดอกอันนี้นี่เห็นทุกคนเห็นคราบงูไหม เมื่อวานนะ เกือบแล้วนะคะ สาก็มาก้มๆอยู่เนี้ยเห็นคราบงู เนี่ย แล้วทีนี้พอตรงนี้แล้วก็รื้อขยะตรงนี้เนาะ พอดีตอนแรกเอาใบไม้กองไว้ตรงนี้ ก็เลยเอาย้ายไปนู่น พอยกขึ้นมา โอ้โห งู3ตัวนะคะ อยู่ใต้เนี่ย แล้วเลื้อยไปนู่น นู่น ตอนนี้มันอยู่ในนี้นะ งูน่ะ เมื่อวานเห็นมันเลื้อยไปตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันหนีไปหรือยัง งูเยอะมาก กระถิน ว้าย อุตส่าห์ไปซูเปอร์ ไม่มีหอยนางรม ทุกคนอยากกิน เพราะมีกระถินเนาะ ไม่ทันได้ออกดอกหรอกทุกคน เพราะว่าไม่ออกดอกแต่มันไม่ทันมีลูกเนาะ เพราะมันหนาว แต่ก็จะทิ้งไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเอาทำที่คลุมให้เขา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักชี ผักชีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรนะ เขาเรียกมะเขือพวงเนาะ มันออกแต่ดอกนะทุกคน ลูกไม่ยอมออก แล้วก็ต้นกล้วยนะ เห็นไหมคะ กำลังหน่อออกมาเต็มเลย ใบตอง ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรื้อสวนเสร็จ ก็จะเป็นคลิปช่วงรื้อสวนนะคะ แม่กำลังหาหนอนออก ก็จะมารื้อสวนกัน เดี๋ยวให้แม่ไปเก็บพริกช่วย โอเค เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมนะคะ ทำเสร็จแล้ว งู งูอยู่ตรงไหน ขดอยู่ตรงเนี้ย ดีนะไม่เอามือล้วงลงไปน่ะ ไปยัง อุตส่าห์เคาะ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 ก่อนแล้วนั้นน่ะ มันยังไม่หนีเลย มึนมากเลยงูญี่ปุ่น ไปไหนละ เมื่อกี้มันขดเนี่ย ขดอยู่ตรงเนี้ย ไปไหนละ เจอสี่ห้าตัวแล้วเนี่ยงูอะ ไปยัง ไม่เห็นมันเลื้อยไปไหน เลื้อยไปไหนละ เมื่อกี้กำลังนี่ไง ขดอยู่เนี่ยทุกคนเห็นปะ ปะ เนี่ยมันดื้อมากเลย ซูมให้ดู เห็นเปล่า เนี่ย มันไม่ยอมไป เห็นปะ มันดื้อนะ มันมึนเนาะ เพราะขนาดนี้ยังไม่ไปเลย ไปเร็ว เร็ว ไปทำสวน มา ไปหนี ไปหรือยัง นั่นไง เนี่ยมันมึน เห็นเปล่า เนี่ย งูอย่างเงี้ยเต็มเลย เต็มสวนทุกคน เนี่ย เห็นเปล่า ไปนู่นเลย ไปเลย ไปทำไมทางโน้น ไปอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เดี๋ยวไปอยู่ในพุ่มไม้อีกแล้ว ถอนต้นโหระพาแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาใบมันถอนต้นพริกด้วย เดี๋ยวถอนต้นมะเขือต่อ พอเจองูแล้วก็กลัวทีเนี้ย ใจสั่น <laughs> เงือดไหล คนทำสวนแต่กลัวงู ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บพริกนะคะ เก็บไปหมดเลย ทั้งสีเขียวสีแดง แล้วก็พรุ่งนี้ก็ถอนต้นทิ้งให้หมดนะคะ สงสัยจะต้องขอพ่อมาช่วย เพราะเวลาแกะพลาสติกดำนะ ข้างในมันจะมีงูนะทุกคน เมื่อกี้ไปดู Google มา เที่ยงพอดีตอนนี้ มันมียาสำหรับใส่ เดี๋ยวจะซื้อมาใส่ในสวนนะคะ จริงๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราหรอก แต่เราก็กลัวไหม บางทีเอามือยื่นไปเนาะ เราก็ไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้เกือบแล้วเนี่ย จะถอนโหระพายื่นไป โอ้ย ดีนะมองเห็น ถ้ามืดนี่แย่เลย นี่ก็ 1 ตุลาแล้วนะคะ ลมเย็นๆนะคะ แล้วตอนนี้กำลังจะเด็ดพริกนะคะ ทั้งสีเขียวสีแดงนะคะ เสียงลมก็ดังนะ กราบขออภัยด้วยนะคะ จะให้ดูความโล่งเหลือแต่พริกอย่างเดียวในสวนนะคะ อันนี้หักแถบนี้ที่เก็บไป หักไปได้กี่ต้นแล้ว เหลือแถบนี้พรุ่งนี้จบนะคะ พรุ่งนี้ก็เก็บจบเลย นี่ก็หักทิ้งนะคะ มะเขือก็เอาใบออกนะคะ กองตรงนี้ แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็จะทำการรื้อถอนนะคะ ถอนออกมานะคะ แล้วก็รอให้แห้งนะคะ ถึงจะเอาต้นมะเขือไปบดนะคะ เพื่อไปทำปุ๋ยต่อ นอกนั้นก็ถอนหมดแล้วค่ะ แอม ให้ดูอากาศเช้านี้ทุกคน น้ำค้างเต็มเลย วันนี้แดดออกเราก็จะรื้อสวนต่อนะคะ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคมนะคะ เห็นไหมเรารื้อเหลือแค่พริกกับตำลึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาช่วยกันรื้อนะคะ มันอากาศอยู่ที่ประมาณ 20 นะคะ แต่ว่ามันมีน้ำค้าง ดูสิ ให้ดูว่า ตรงใบตอง เป็นน้ำค้างหมดเลย เมื่อวานเก็บใบตองมา ดูทุกคน ธรรมชาติขนาดไหน แมลงปอเนี่ย ตัวจริงๆนะเนี่ย ทำสวนอยู่ก็บินมาเกาะ วันนี้ก็วันที่ 1 ตุลานะคะ เวลาที่เราเก็บเราก็หักเลย เพราะว่าเราจะต้องถอนทิ้งแล้วนะคะ หักไปเลย นี่ แบบนี้นะคะ ปึ๊บ นี่ มันยังดอกอยู่นะทุกคน แต่ว่าพอแล้ว เราก็จะไถสวนรื้อสวนแล้วนะคะ อึ๊บ เดี๋ยวเราก็มานั่งเด็ดตรงนี้ ง่ายดี เนี่ยค่ะ ทั้งแปลง ก็หนอนมันกินนะทุกคน เหี่ยวๆอย่างนี้เราจะไปทำเป็นพริกแห้ง พริกหนอนมันก็กินทุกคนเอ้ย ค่ะ เดี๋ยวมาหักกัน นี่ดกจัง อากาศมันร้อนนะคะ เดี๋ยว เอาไปนั่งเด็ดใกล้ๆบ้านดีกว่า เอาไปแค่นี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ เก็บหมดแล้วนะคะพริก ทีนี้ทุกปีนะคะ เราก็จะต้องถอนต้นพริกทิ้งแบบนี้ เนี่ยค่ะ ปลูกแล้วก็ถอน ปลูกแล้วก็ถอนนะคะ รากสวยๆ ถอนเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมารื้อหญ้านะคะ ถอนหญ้า หญ้าแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะใช้รถไถเราจะต้อง อันนี้มันยาวเกินไป เห็นไหมคะ ซึ่งมันจะไปพันอยู่ในล้อรถไถเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องถางหญ้านี้ออกก่อน แล้วก็แกะพลาสติกออกนะคะ ไม่งั้นเครื่องเราจะเสีย เวลามันเสียมันไม่คุ้มนะคะ เราจะต้องใช้แรงคนเพื่อเอาที่มันยาวๆออกนะคะ แดดเปรี้ยงๆเลย เปรี้ยงๆ คุณพ่อก็สู้ชีวิตมาก นี่ก็เสร็จแล้ว ขุดมะเขือนะคะ เนี่ย เราก็จะต้องขุดเขาออก ดึงออกได้ยัง โอ๊ย <laughs> เกือบล้ม มะเขือมันจะแข็งแรงมากนะคะ เราจะต้องขุดอีกด้านหนึ่ง เห็นไหม รากมันแข็งแรงมากทุกคน มะเขือ แล้วก็ขุดแบบนี้นะคะ กิ้งกือ เฮ้ย ไปนอนแล้วทุกคน อันนี้ ไปดิ เห็นไหมทุกคน เราถอนต้นพริกหมดแล้ว ตอนนี้เหลือมะเขือ ตอนนี้ 3 โมงกับ 15 นาที เตรียมตัวไปรับลูกแล้วก็กลับมาทำสวนต่อค่ะ นี่คือไม้นะคะ ที่ Arisa ใช้การปักต้นพริกนะคะ แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวล้าง แล้วก็เก็บนะคะ จะปรับปรุงตรงนี้ใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่างานเยอะเลย ไม่เสร็จนะคะ นี่คือพริกที่เก็บมาได้ แล้วเดี๋ยวคัดแล้วก็เอาไปฝากเพื่อนๆ